ว้าว ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ก็คือ แบรคิโอซอรัส นั่นเอง นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ นู่น พี่ไปบุญไปนู่นแล้ว โอ้ย โอ้โห ไดโนเสาร์คอยาวตัวใหญ่ที่สุดเลยตัวนี้ อุ้ย ดูตัวอะไรอยู่ครับ ดู แบรคิโอซอรัส ตัวใหญ่นั่นเอง ดูสิ โอ้
ดอกไม้หนู
โห โอ้โห นี่ทุกคน เรามาดูเจ้าไดโนเสาร์คอยาวกัน ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โห ดูสิ คอยาวกว่าต้นไม้อีก <laughs> ตัวใหญ่มากเลย โอ้ แบรคิโอซอรัส นั่นเอง ไดโนเสาร์คอยาวที่เราเห็นนะ ฉากสุดท้ายก่อนจบในหนังเรื่อง Jurassic World นะครับ นี่ โอ้โห อื้อหือ ตอนเกาะกำลังจะถล่มนะครับ เจ้าไดโนเสาร์คอยาวน่าสงสารวิ่งมาให้เห็นนะ ฉากสุดท้าย คือตัวนี้นี่เอง แบรคิโอซอรัส ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน โอ้โห แบรคิโอซอรัส ไหนพูดสิครับ อ่า เก่งมากครับ นี่ โอ้โห พี่ใบบุญนี่ไม่ดูใกล้ๆเลยครับ ตอนนี้ต้องดูแบบระยะห่างๆนะ เพราะเขาคอยาวมากนะ กลัว แอบกลัวนะ นั่งดูแบบว่าห่างๆนะครับนี่ โอ้โห
ป๊าป๊า
โอ้ ดูสิครับ อ่า เย้ เป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวที่สุดนะครับตอนนี้ และตัวใหญ่มากครับ ใหญ่ยักษ์แบบว่า โอ้โห นี่ แล้วเด็กคนนี้ก็ดูแบบเด็กไก่ <laughs> ดูมันคอยาว โอ้
อี
<laughs>
อีใจมุกมีกังอีนุ่น
โอเค มีข้างอีกนะครับ มีอีกข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนะครับ อ่า ทิ้งท้ายด้วย แบรคิโอซอรัส กำลังส่ายหัวไปมา